เออเดี๋ยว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 ใหม่กับใหม่กับใหม่กับไอ้เหี้ยสลามล้อมสลามล้อม อะไร มีคนทักเฉย อ่าสวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ใน Minecraft Flat กันอีกแล้วนะครับผมรอบนี้ผมเตรียมน้ำมาด้วยฮะอืม รอบที่แล้วเปิดคลิปมานี่มันคือแบบ <laughs> มีสเรตด้วยโอเคเราอยู่ใน Flat นะครับผมซึ่งรอบที่แล้วจะเป็นพื้นดินใช่ไหมว่าแบบเออที่โล่งกว้างที่เป็นดินอ่ะ ผมว่า part ที่แล้วผมพลาดได้เฉยนะ <laughs> ซึ่งรอบนี้เราเปลี่ยนเป็นทะเลทรายอ่ะดูดิเป็นแบบ hardcore เหมือนเดิมนะ ก็เล่นแบบปกติมัน เฉยๆ นะเฉยๆชิวๆเพราะฉะนั้น อืม มันต้องอย่างนี้ นะซึ่ง เราเองก็ยังไม่รู้ว่ามันจะไป ดี เอ็น ได้ไหมเอ้าอย่าเพิ่ง ดี เอ็น เลยอ่ะเหมือนเดิมครับผมสร้างบ้าน เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่ทะเลทรายข้อดีคือเราได้ stick ง่ายนะ เออ ไอ้เชี่ยเราทะเลทรายมีต้นไม้เหรอวะ <laughs> มีสลามเหมือนเดิมเอ้ยพีระมิด ได้แต่เหมือนตอนนี้ผมสร้าง ทะเลทรายรู้สึกว่ามันจะ อะไร เหมือนมันจะเป็นมีหินนะทุกคน เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน เอาแย่ละ เฮ้ยเดี๋ยวสลามไม่ร่วงลงมา เหมือนจะเหมือนจะลึกอยู่นะทุกคนอืม เราก็สร้างบ้านเป็นกระจกไง อ่า ประเด็นคือเราจะหาหินได้ไงวะเนี่ย ใช่ไหมมันต้อง โอเคต้องขุดนะที่นี่เยอะมี มีการเดียนเฝ้ายามอยู่ ไม่ใช่ มันตัวใหญ่จังวะสลามชิบหายละ ทะเลทรายมันไม่มีต้นไม้นี่หว่า อะไรของกูเนี่ย ไม่เป็นไร อ๋อมีเตียง สร้างบ้านเหมือนเดิมนะสร้างบ้านสร้างฟาร์ม อะไร แต่ก็โชคดีที่สลามมันอ้าวดีเด็กน้อย แห่ แห่ <laughs> อะไร อะไรเก็บไว้บ้างนะครับ ชึบอือหือ ฮึบ เอ้าแย่งผลผลิตอีก แย่งผลผลิตวะซ่าน เราว่าขโมยแท้ ไม่มีไม่มีอ้าโต๊ะครับ แต่ไม่มีไม้ เออผมว่าในวีซีปกติไม่ค่อยเจอโต๊ะคราฟนะ ดวงเย้ย เฮ้ผมนึกไม่ออกว่ะก็ต้องหาจากอะไรนะพวกเขาเรียกว่าอะไรวะลืมไออามาดอนไมช้าอะเออไปทางเดียวแล้วกันไปทางนู้นแล้วกันแนวตรงเนาะแนวตรงโอเคดินปกติยังไม่รอดเลยดินทรายเท่าแล้วไม่ได้นะฮะเราโชว์ความเก่งไปเลยไงรอบที่แล้วมันพลาดเฉยๆนะมัวแต่ดาบคาบดาบไงไม่ทันระวังสลามอะไรไม่มีอะไรไม่มีสลามไอ้เช่นน่าแอบน่ากลัวเนี่ยทะเลทรายที่เป็นทะเลทรายจริงๆสร้างบ้านด้วยตะบองเพชรไหมล่ะ <laughs> ไม่ได้ดิเราทำมันทำเครื่องมือไม่ได้บังคับหาไม้ไม้เป็นสิ่งจำเป็นหรือเปล่าแล้วก็บองเพชรเฮ้ยทำกระบองเพชรเยอะยังอะไรเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหผมเปิดมายังวะอัดมาสักพักก็หาเลยเนี่ยอะไรหมู่บ้านที่สองนะครับแต่ไม่เจออาบาดอนเราก็ไม่เจอไม้หมู่บ้านทะเลทรายมันก็มันไม่มีไม้ทุกคนเขาสร้างบ้านด้วยทรายกันอะแล้วเขาใช้อะไรขุดกันวะ <laughs> อืมไม่มีบล็อกไม้เลยเหรออืมขอขอโอ๊ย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 เจ้าทำอะไรเจ้าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกรอบนี้ไอ้ย่องดื่มคิดอ่ามีหินอ่ะเจอหินอ่ะมันก็ต้องมีที่ขุดอยู่ดีป่ะก็คือจากกล่องไงอ้าวแต่ได้เหล็กเลย <laughs> ได้เหล็กได้เพชรด้วยทุกคนเออดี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 เว้ยเออเออไม่ต้องหาไม้ก็ได้นี่เอาเจอแร่เราก็ทำไอ้ยะเออนี่เริ่มมาก็เป็นแร่เลยไอ้ยะธรรมดาที่ไหนอ๋อดาบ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 อ๋อดาบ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 แล้วก็อาขัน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 โอเคแล้วไงต่ออืมดูกดหินเอ่อชุบชุบเอาละพร้อมเนี่ยรอบนี้เอาจริงหมดแล้วทุกคนเห็นผมเอาจริงเฉยเฉยชิวๆเอางี้กว่ากดคือไม่นอนเลยแล้วกันยกเว้นใกล้ตายหยอกหยอกนี้เลยอ่าฮะเอาเป็นเพชรเลยแล้วกันใช้นานๆใช้นานๆบอกเลย <laughs> พูดสังเกตว่าตัวผมเปลี่ยนสีได้อะไรกันครับเนี่ยตัวเย็นแต่แมปร้อนประมาณนี้เนาะกำลังพอดีอุ้ยเฮิร์กเฮิร์กเออมันเห็นปะนะมันเห็นมันเห็นมันเห็นเชี่ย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 เฮ้ยเฮ้ยฮู้ฮู้ อู้ อย่านะอย่านะ โอ้ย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  ติดติดท้องเสียติดท้องเสีย วาย <laughs> skeleton เต็มเลย เออสร้างแถวๆนี้แล้วกันเนาะเนาะเนาะนี่แหละนี่แหละทางเดิน มัน เออเนี่ยเนี่ยมันอยู่ในทางเดิน <laughs> ได้อยู่ ได้แหละ อ๋อ เอาแล้วไงต่อวะ ชึบชึบชึบอ่ะสมมติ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 นี่คือทางเข้าประตู อ่ะเอามาอีไม้อีก เวรกรรม ประตูหินเลยไหม ไม่ได้สิมันคือประตูเด็กดิ แล้วมีซอมบี้ปกติได้ยังไงเนี่ยเราอยู่ทะเลทรายมีแต่ เฮิร์กไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันสว่างไป อ๋อนี่ให้เราดีกว่า ไม่มีบ้านใครไหมมี เราหาบ้านที่มีคนอยู่แล้วกัน เราขุดประตู มีได้เอ๋เฮ้ย อ้าบองเพชร อันนี้มันมีสองประตูทำไมอ่ะฮะ ไม่เข้าใจ ปึ๊บ เย้ เออมาขอประตูนึงแล้วกันนะเพื่อน <laughs> เออแล้วก็เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงผมคิดได้ออกแล้ว อืม อืม อืมแล้วก็อ่าเดี๋ยว เอ็น พี ซี มันเดิน ชนไม่ดีไม่ดี ธรรมดาที่ไหน อืมใครมาเปล่า โอ้โหแมว <laughs> แมวแม่งอย่างกล้าเลย ชุบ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  มามาบ้านมันบกครับผม บ้านใต้ดินมัน ง่อยไป มันไม่ท้าทาย นี่ไม่นอนด้วยเป็นไง โหดจัด แต่ตัดเอาเข้าจริงก็น่าจะเหลือประมาณคลิปละสิบนาทีอะทุกคน <laughs> ไม่น่ามีอะไร แค่สร้างบ้านเองนะถ้าไม่ตายเราก็เล่นต่อแค่นั้นเอง เออ แล้วทำไมมัน ลึกจัง โอเค ถึงแล้ว เย้ยแมว อ้าว เวรกรรม ไม่มีฐานด้วยว่ะ เดี๋ยวนะใช้วิธีรวดเร็วกัน อะไรไม่มี โถ่เอ้ย ไม่ไหวเลยแต่ละคนเนี่ย ฮะ มีคนอยู่นอกบ้านตั้งหนึ่งคนไม่เข้ามาจู่โจมเหมือนสลามเลย นะสลามผมนี่คือแบบสลามเมื่อพาที่แล้วอะ อืม เออโอเคผมต้องการหินเนาะ พื้นที่โล่งคลาสสิกมันจะขุดดินสามบล็อกก็คือเจอ เจออะไรวะ เจอ bedrock แล้วอ่ะอันนี้มัน ค่อนข้างเยอะนะ แล้วเหมือนขุดไปจะเจอหินได้ปะ ถ้าจำไม่ผิด อ๋อฮะ โอเคเออไม่ทำบ้านใต้ดินแต่มีใต้ดินแล้วกันถ้าจำไม่ผิดมันทำบันไดได้ใช่ปะ อะไรเอ๋ทำได้จริงด้วย นี่เลยเราก็จะแทนไม้ไปเลย ช่างบ้านก่อนช่างบ้านช่างบ้าน ช่างบ้าน ช่างบ้านต้องมันไม่สวยวะ เย้ย อะไร